อันนี้ถุงสำหรับใส่อึน้องหมา ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ คนนะคะ วันนี้ก็มาในมุมใหม่ทุกคนแหม่มมาถึงที่ทำงานเร็วค่ะ วันนี้ถึงเร็วเกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ย ก็เลยจอดรถแล้วมาเดินดูบรรยากาศแถวที่ทำงานว่าเป็นยังไง ครั้งแรกนะคะ ที่แหม่มมาเดินรอบๆ แถวนี้เนาะ ที่นี่ก็อีกจังหวัดหนึ่งนะคะแหม่มอยู่ที่เนิร์นเบิร์กนะ ต้องขับรถออกมาที่จังหวัดนี้นะคะ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง นู่นนะคะ ในหมู่บ้านโน้นเลยที่แหม่มทำงานเนาะ บ้านหลังสีแดงๆ เห็นไหม หมู่บ้านนี้ก็ไม่เล็กนะ แต่ก็จะอยู่แบบเนี้ยบ้านนอกนอกเมือง แถวเนี้ยเขาจะปลูกมันฝรั่งปลูกอะไรนะสตรอเบอรี่เชอร์รี่แอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางวันเนี่ยเวลาเขาใส่ปุ๋ยด้วย ขี้วัวขี้ม้าอะไรต่างๆเนี่ยก็จะได้กลิ่นนะทุกคน เดินสูดบรรยากาศตอนเช้าๆแถวนี้ก่อน บรรยากาศดีมาก Herzlich willkommen ที่นี่คือที่ไหนคือไอดอลดูหญ้าเขียวๆนึกถึงวัวบ้านเราเนาะ <laughs> โอ้เขาปลูกนะนี่ดูเป็นแถวสวยเนี่ย คิดว่าเขาปลูกนะ น่ะเห็นไหมเป็นร่องๆเป็นแถวๆอะหญ้าหรือว่าอะไรไม่รู้นะทุกคน เห็นไหมนู่นตึกแดงๆอ่ะบ้านหลังสีแดงๆอ่ะตรงนั้นแหละเนอร์เซอรี่ที่แหม่มทำงานมาถึงที่ทำงานเร็วก็ดีเหมือนกันค่ะ เดินออกกำลังกายสูดอากาศบริสุทธิ์แป๊บหนึ่งแล้วก็เข้าไปทำงาน3 ชั่วโมงแล้วก็กลับบ้าน ตรงนี้น่าจะเป็นต้นแอปเปิลนะคะทุกคน ไม่น่าจะเป็นเชอร์รี่นะ ดูต้นแล้วอ่ะคือต้นใหญ่ เชอร์รี่เขาไม่น่าใหญ่ขนาดนี้แหม่มเดานะ เดี๋ยวเรามาดูกันในตอนฤดูร้อนช่วงสักประมาณเดือนกรกฎามิถุนา ผลก็จะออก ไม่ใช่สิ กรกฎาสิงหาประมาณนั้นน่ะ มาดูกัน น่าจะเป็นแอปเปิลอากาศดีมาก หนาวติดลบ ดีนี่หมายถึงว่ามีแดด <laughs> ถ้าไม่มีแดดนี่ ยังไงก็ไม่ดี นี่ตรงนี้รถเขามาไถดินเอาไว้เตรียมปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ บรรยากาศแถวบ้านนอกหรือนอกเมืองเยอรมันนี่ดีนะแหม่มว่าน่ะสดชื่น ในเมืองก็ดีนะ บรรยากาศในเมืองแถวแหม่มอยู่เนี่ย ก็มีต้นไม้มีสวนสาธารณะ นี่นะคะ ดูสิเขาใช้รถไถ ไถพรวนดิน เสียงนกเยอะมากอะบรรยากาศดีนะเนี่ย วันแรกที่น้องเจมมาส่งที่จังหวัดเนี้ยหรือหมู่บ้านเนี้ย รู้สึกชอบมากเลยคิดว่าเฮ้ยน้องเจมเราย้ายมาอยู่ที่นี่ไหมมาหาซื้อบ้านแถวนี้ไหม แต่พอมาทำงานจริงๆมาทุกวัน มัน <laughs> มาเป็นบางครั้งบางคราวได้แต่ให้มาอยู่เนี่ยเราก็ไม่ชินเนาะมาอยู่ข้างนอกแบบเนี้ยจะเข้าเมืองสักทีก็ไม่สะดวกเหมือนที่เราอยู่ เนี่ยจะเข้าเมืองสะดวกมากตอนไหนก็ได้ อันนี้ถุงสำหรับใส่อึน้องหมา ตรงนี้นะเป็นถุงถ้าน้องหมาอึเนี่ยเราจูงน้องหมาเที่ยวเนี่ยเก็บใส่ถุงแล้วก็ทิ้งในนี้ นี่คือความเป็นระเบียบเรียบร้อย ไปจังหวัดที่แหม่มทำงาน โอเค แล้วเดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่บ้านไปดูไปทำงานก่อนนะ นี่ขับไปทางนี้ บ้านหลังสุดท้ายท้ายสุดโน้นเลย ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ คนนะคะ ก็กลับมาเจอกันกับแหม่มอีกแล้วนะคะ ทุกคนห่างหายไป2วันไม่ได้ลงคลิป 2 วันนะคะ ช่วงนี้อากาศที่บ้านแหม่มก็เริ่มดีขึ้นอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็ได้ออกไปข้างนอกมีกิจกรรมออกไปดื่มกาแฟนอกบ้านไปเดินเล่นไปชมนกชมไม้อะไรต่างๆนะคะ บางวันนะคะ ทุกคนเวลากลับมาถึงบ้านเนี่ยแหม่มยังไม่ทันได้เข้าไปจอดรถในโรงรถเลยนะคะ มีคนมายืนรอที่หน้าโรงรถอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็เหมือนกันค่ะแหม่มเลิกงานเที่ยงครึ่งแล้วก็เที่ยงครึ่งเนี่ยแวะซื้อของเลยกลับบ้านละจะได้ไม่ต้องออกไปอีก แล้ววันนี้แหม่มก็มีนัดหมออีกก็เหมือน ทุกๆ3เดือนนะคะ ตลอดชีวิตเลยนะแหม่มต้องไปเจอหมอทุกๆ3เดือนนะ วันนี้แหม่มก็ถามคุณหมอนะว่า พอได้หรือยังแหม่มเบื่อแล้วอะที่จะต้องไปเจอคุณหมอทุกๆ3เดือนเนี่ยรู้สึกว่า3เดือนเนี่ยมันเร็วมากๆเลยแป๊บๆเอ้าถึงนัดอีกแล้วแป๊บๆถึงนัดอีกแล้วนะคะ ทำไมแหม่มต้องไปเจอคุณหมอทุกๆ3เดือนก็แหม่มเป็นโรคหอบนะคะ ทุกคน แล้วคุณหมอต้องเช็คหลอดลมแหม่มต้องไปเป่าอะไรสักอย่างนึงอะ แล้วก็ไปเช็คเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ว่าหลอดลมของแหม่มตอนนี้เป็นยังไงความดันเป็นยังไงหายใจมีเสียงหืดเสียงหอบอะไรหรือเปล่านะคะ จะต้องใช้ยาตัวไหนเปลี่ยนยาไหมอะไรต่างๆ เหล่านี้ ทีนี้แหม่มถามคุณหมอว่าพอได้หรือยังแหม่มไม่อยากมาแล้วแหม่มพอแล้วแหม่มรู้สึกดีขึ้นเยอะแล้ว คุณหมอบอกว่าไม่ได้ ต้องตรวจสม่ำเสมอก็คือตรวจทุกๆ3เดือนวันนี้ก็ไปมาแล้วแล้วก็นับไปอีก3เดือนนะคะ <laughs> แต่ก็นะก็ดีกว่า อยู่ตัวคนเดียว <laughs> ไม่มีใครดูแลเนาะคุณหมอก็คอยเตือนนะคะ บางทีถ้าเกิดแหม่มลืมเนี่ยพนักงานที่คลินิกก็จะโทรมาตามนะคะ ว่าวันนี้คุณมีนัดนะ คุณจันสุดาทำไมคุณยังไม่มาเนี่ยถึงเวลานัดแล้วแหม่มก็รีบอย่างเช่นวันนี้นะคะ ทุกคนแหม่มไปสายตั้ง10นาทีนะโอ้ยรีบมาก คืออยู่ไม่ไกลค่ะแหม่มเดินไปประมาณ ไม่ถึง10นาทีทุกคนก็อยู่ไม่ไกล ทีนี้กลับมาถึงบ้านเนี่ยกะว่า ก็ซื้อของมาด้วยแล้วก็เก็บจัดของอะไรเสร็จแล้วก็จะได้พักนิดนึง แต่เปล่าค่ะ วันนี้อากาศดีมากก็คือค่ะอากาศดี คุณสามีค่ะแต่งหล่อออกไปยืนรอที่หน้าโรงรถแล้ว คือแกรู้ว่าแหม่มกำลังจะมาประมาณนี้
ฮัลโหล วันนี้คนหล่อลงมายืนตากแดดรอ ฮัลโหลคนหล่อ <laughs> งงงงงง อ๋อ งงงงงงคนหล่อไปไหน
Ach du,
ไปไหนคนหล่อ <laughs> โอ้ยแต่งตัวหล่อ วันนี้
wir kaufen nichts.
โอ้
Wir kaufen nichts, nichts.
ย
Nee, nee.
มายืนตากแดดรอตอนนี้กี่โมงแล้วมาดู ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโอ้เกือบบ่าย 2แล้ว โอเค
Alles schön, ne?
อย่า โอเค Meine Jacke อะ คนหล่อหน่อยกีริก <laughs> โอ้มาเร็วช่วยขนของเร็ว ลุงช่วยขนของหน่อยนะ Hast falsche Brille, du hast Lesebrille an.
Ja.
ใส่แว่นผิดอะลุงอันนั้นเป็นแว่นอ่านหนังสือ
Ach so.
ไปขนของกัน คนหล่อยืนคุมคนหล่อยืนคุมว่า ป้าจะจอดถอยหลังได้ไหม คนหล่อเนี่ยกินแดดเป็นอาหาร ถ้าเกิดว่ามีแดดเนี่ยคนหล่อจะ สุขภาพดีอารมณ์ดี ส่วนวันไหนอารมณ์ไม่ดีสุขภาพไม่ดีเราก็ไม่พามาออกสื่อ เราจะออกสื่อแต่ตอนดีๆนะคนหล่อ <laughs> ยืนรอยืนรอ ไปค่ะทุกคนขนของขึ้นบ้านเดี๋ยววันนี้มีอะไรจะเม้ามอยทุกคน เนี่ยทำงานที่นี่ได้1 เดือนแล้วอะ หลงรักผู้ชายหนักมากทุกคน เดี๋ยวจะเล่าเดี๋ยวจะเล่า
วันนี้เนมดีซะ อันนี้หนักกว่าอันโน้นนะ แต่ก็ไม่อยากให้แกถืออันที่หนักกว่า เราถือได้ไป
Ist zu schwer.
ค่ะ
Kann ich auch mal laufen.
<laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีโมเมนต์นี้นะ เมื่อก่อนเนี่ยไม่ต้องซื้อของเอง ตอนนี้ต้องซื้อของเองนี่นานๆจะมีคนลงมาช่วยหิ้วอ่ะ นี่ปกติ สองถุงเนี่ยหิ้วคนเดียวสามถุงด้วยซ้ำนะ รอนะลุงวันนี้รอนะ ดูข้างหลังยังรอเลยข้างหน้าขนาดไหนนี่ฮะ
Ich wollte euren Tee trinken.
เฮ้ยอย่าต้นฟันสิงโต โอเค ไปเจอกันบนบ้าน ดีกว่าเนาะ
คือถ้าแกตื่นมาเนี่ย ทานอาหารเช้าอาหารเช้าของแกก็คือเที่ยงนะ แกก็จะรู้แล้วแหม่มใกล้จะกลับมาแล้ว แกก็แต่งตัวไปยืนรอเลย แกบอกว่า วันนี้อากาศดี แล้วที่ข้างบ้านเนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดใหม่ ก็คือเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเก่าที่เขาทุบไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ ช่วงปลายปีที่แล้วเขาทุบไปแล้วก็สร้างใหม่ ทีนี้เขา plan ไว้ว่าจะเปิดเดือนเมษาวันที่ 12 ลุงก็รอทุกวันเลยนะ แกก็เดินไปดูว่าเขาทำถึงไหนแล้วอะไรแล้ว จนวันนี้มาถึงก็ไม่คิดว่าเขาจะเปิดตรงเวลาเป๊ะนะคะ เขาเปิดตรงเวลาเป๊ะเลย เขาเขียนใน plan ตอนที่เริ่มก่อสร้างว่าจะเปิดเดือนเมษา ทีนี้ทำไปทำไปเขาก็บอกว่าเดือนเมษาวันที่ 12 ลุงแกไม่เชื่อว่าเขาจะเปิดวันนี้จริงๆ ในวันที่เขากำลังก่อสร้างใกล้จะเสร็จแล้วนะ แกก็บอกว่าจริงเหรอ จะเปิดวันที่ 12 เมษาจริงเหรอ มันทันเหรอ ฉันคิดว่าไม่ทันหรอกดูสิเนี่ย คือยังดูเหมือนไม่ถึงไหนเลย คนที่ทำงาน ก่อสร้างอยู่ในนั้นนะคะ เขาก็บอกว่าทัน ต้องทันไม่ทันไม่ได้ เพราะว่าจะโดนปรับแพงมากเยอะมาก อันนี้ใครปรับแหม่มก็ไม่รู้นะ คือบริษัทที่จ้างหรือว่า คนที่จ้างเขาหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้แหม่มก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาเสร็จไม่ตรงเวลาตามสัญญานะเขาจะโดนปรับเยอะมาก เพราะฉะนั้นวันที่ 12 นี้เปิดแน่นอน ทีนี้แกก็แบบตื่นเต้นมากเลยคือ 2 ปีอ่ะไม่ได้ใช้ชีวิตอิสระนะปกติจะชอบไปว่ายน้ำไปทานอาหารไปเข้าซาวน่าหรือว่าท่องเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่ มันอยู่ในขอบเขตไปหมดเลย <laughs> แล้วทีนี้ สิ่งเล็กๆ แค่นี้เองทำให้แกแบบดีใจแล้วก็รอคอยก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ใกล้บ้านอยู่ใกล้บ้านจริงๆค่ะ เดินไปประมาณ 3 นาทีก็ถึงนะ แล้วแกก็แต่งตัวรอ แกบอกว่าวันเนี้ยซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านเนี่ยเขาจะเปิด แล้วเขาจะเปิดอลังการกว่าเดิม ก็คือมี ร้านกาแฟ มี ผักผลไม้มากมาย มีเขาเรียกอะไรร้านขายเนื้อสัตว์ไส้กรอกอะไรต่างๆ อยู่ในนั้นครบหมดเลยก็คือ ดีกว่าที่แหม่มไปซื้ออยู่ประจำนะคะ ของเยอะกว่าที่แหม่มไปซื้ออยู่ประจำนะคะ พอขับรถเข้ามาถึงหน้าโรงรถเห็นแกยืนรออยู่แล้วแหม่มก็บอกว่ายังไปตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าแหม่มซื้อของมาเยอะมาก แล้วก็ต้องเอาเข้าตู้เย็นเก็บอีกใช้เวลาไปอีกครึ่งชั่วโมง แล้วหิวทีนี้เพราะว่าแหม่มก็มาถึงบ่าย 2แล้วเนาะ ออกจากที่ทำงานเที่ยงครึ่งไปซื้อของอีกครึ่งชั่วโมงบ่ายโมงกว่าจะกลับถึงบ้านกว่าจะจัดของเสร็จบ่าย 2แล้วทีนี้แหม่มก็หิวข้าวแล้วก็หุงข้าว แล้วก็ทอดอะไรง่ายๆทาน จากนั้นทานข้าวอะไรเสร็จแหม่มก็อุ๊ยตายละ เวลาถึงเวลานัดหมอบ่าย 3:30แล้วดูนาฬิกาก็บ่าย 3อีก5 นาทีครึ่ง ตายแล้วลุงก็รอแต่งอย่างรอเลยรอที่จะไปซูเปอร์มาร์เก็ต ที่เปิดใหม่อยากจะไปดู แล้วก็ร้านกาแฟอยู่ในนั้นด้วย อยากจะไปนั่งร้านกาแฟ ลุงขอโทษนะเนี่ยมีนัดหมอต้องไปไม่ไปไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวโดนด่าอีกเนาะถ้าแหม่มพลาดเนี่ยแหม่มจะโดนคุณหมอดุนะคะ เพราะว่าเนาะเกี่ยวกับสุขภาพแล้วเขาก็ต้องดูแลสุขภาพเราต้องลงในบันทึกอะไรต่างๆด้วย ลุงก็โอเค รีบวิ่งค่ะ ไปหาหมอตรวจเช็คอะไรเสร็จก็บอกอ๋อความดันต่ำไปนะคุณจันสุดาเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนิดเดียว ความดันต่ำเหรอทำไมอ่ะเกี่ยวกันไหมกับที่ฉันวิ่งมาเมื่อกี้นะเขาก็บอกว่าไม่เกี่ยวแต่ไม่เป็นไรมันไม่เยอะ โอเค ตรวจเช็คอะไรเสร็จก็ ยาก็เดิมๆนะคะ กลับมาถึงบ้าน คือตั้งใจแล้วฉันจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตที่เปิดใหม่เนี่ยแหม่มก็โอเคลุงปะ จากนั้นก็ไปกันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนี้นะคะทุกคน แล้วก็ร้านกาแฟนะคะ ร้านเบเกอรี่ที่เขาขายกาแฟด้วยเนี่ยอยู่ด้านหน้าพอดีเลยโอ้โหคือสวยงามอลังการผักผลไม้เยอะมากคิดถึงเมืองไทยเลยนะคะ ที่นี่อะไรอะไรก็ดีหลาย ๆ อย่างก็ดีแต่อย่างหนึ่งที่สู้เมืองไทยไม่ได้คือ ซูเปอร์มาร์เก็ต ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เมืองไทยเนาะคือแบบหลากหลายมากผักผลไม้อะไรต่างๆ เป็นแพ็คสวยงามน่าซื้อน่ากินไปหมดที่นี่คือ ไม่หลากหลายนะคะ เราอาจจะอยู่เมืองหนาวเนาะของก็เลยไม่เยอะ พอเข้าไปถึงคนเยอะ คนเยอะมาก แล้วลุงก็ตื่นเต้น คือไม่รู้จะทำอะไรก่อนดี ไม่รู้จะเดินเข้าไปทางไหน ไม่รู้จะเดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไม่รู้จะอะไรดี ตื่นเต้นมากอะเหมือนไม่เคยออกนอกบ้านเลยอะอาการเป็นแบบนั้นเลยค่ะทุกคนแหม่มก็บอกลุงใจเย็นๆใจเย็นๆเราไม่ต้องไปเข้าแถวตรงนี้ ตรงนี้เด็กเขาเข้าแถวรอรับลูกโป่งรอรับของเล่นที่เขาแจกวันนี้ เนื่องจากเปิดเป็นวันแรก เราเดินไปข้างในเลย เธออยากจะไปเดินดูของข้างในก่อน หรือว่าไปที่ร้านกาแฟก่อน แล้วแกก็แบบ คือเหมือนคนหลงทางอะทุกคน ฉันจะไปทางไหนดี ฉันกลัวคนเยอะมากเลย ฉันไม่รู้โอ้ยทีนี้พอเราบอกแกว่าลุงเดินมาทางนี้สิ ลุงยืนตรงนี้สิ ลุงจะโกรธ ว่าอย่ามาสั่งฉันนะ คือเหมือนกับว่าแกอายอะนะคะ ไม่อยากให้ใครรู้ว่าฉันต้องเดินตามผู้หญิงคนนี้ อยากให้แบบคนเห็นว่า <laughs> ฉันเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ย ฉันพาเมียฉันมาเดินร้านนี้วันนี้จะพาเมียฉันมากินกาแฟ ประมาณนี้แต่แบบ ตกใจไปทางไหนดี ร้านกาแฟ หรือว่าจะเข้าซูเปอร์ หรือจะไปซื้อผลไม้ก่อน หรือจะเข้าไปดูที่เขาขายเนื้อข้างหลัง คือแบบแกงงไปหมดเลยแหม่มก็บอกลุงใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆเราไปที่ เบเกอรี่ก่อนนะ เราไปนั่งดื่มกาแฟกันก่อน แล้วก็แบบใจเย็นๆ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยเดินเข้าไปในซูเปอร์ แกก็ยังงง แหม่มต้องพูดหลายรอบมากเลย จนแกเข้าใจ แล้วแหม่มก็ยืนที่เบเกอรี่นะคะ คือเขาไม่ได้มาเสิร์ฟที่โต๊ะนะคะ เราต้องไปสั่ง ไปชี้ว่าเราจะเอาขนมปังอะไร เค้กอะไร เครื่องดื่มอะไรนะคะ เสร็จแล้วจ่ายเงินแล้วเราก็ต้อง เอาสิ่งที่เราสั่งเนี่ย พวกเค้กกาแฟเนี่ย ยกไปที่โต๊ะเอง แล้วทีนี้เป็นถาดใหญ่ แหม่มสั่งเค้ก2ชิ้น สั่งคาปูชิโน่ สอง ก็เรียกอะไร <laughs> 2 cup 2ถ้วยเหรอ2แก้ว หรือว่า2อะไรสักอย่างนั่นแหละคาปูชิโน่นั่นแหละ แล้วทีนี้ถาดก็จะเต็ม ทีนี้ลุงแกเดินไม่ค่อยเห็นอยู่แล้ว เดินทรงตัวไม่ค่อยอยู่อยู่แล้ว แต่นางจะโชว์พาว ให้คนในร้านนั้นเห็นนะว่านางเป็นผู้นำ นางไม่ได้เป็นผู้ตาม นางจะทำเอง โอเค จะยกถาดนั้นเดินไป แล้วซึ่งห่างพอสมควร แล้วคนก็เยอะอะแหม่มก็บอกว่า ลุงวางถาดเอาไว้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวแหม่มยกเอง รอจ่ายตังค์แป๊บนึง แล้วแกก็เหมือนกับกลบเกลื่อนนะว่า ไม่เป็นไร เธอ เดี๋ยวฉันยกไปเอง ฉันทำได้ โอ้ยทุกคน <laughs> หัวใจจะวายก็ลงกงเล่งกงเกงกงเกงนะ สรุปก็ยกไปไม่ถึงโต๊ะนะคะแมมก็ยกไปที่โต๊ะแล้วแกก็ไปนั่ง
Das ist ein Mohnkuchen. Mohn. Woher kommt der Mohn?
Hier ลุง
ดื่มกาแฟทานเค้กอะไรไปเรื่อยๆนะคะ ก็ดูเวลาเป็นเวลาที่เจมใกล้จะเลิกงานพอดีเลยเขียนหาเจมดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเจมกลับถึงบ้านเนี่ยอาจจะขึ้นมาข้างบนแล้วไม่เจอเราเขาจะสงสัยว่าไปไหน แล้วทีนี้ยังไม่ทันได้เขียนเลยมองออกไปข้างนอก อ้าวเจมจอดรถพอดีสงสัยเลิกงานแล้วก็จะแวะมาซื้อของที่ซูเปอร์เปิดใหม่นี้เช่นกันนะคะ แล้วแหม่มก็โทรเข้ามือถือน้องเจมมาม่ากับป๊าป๊านั่งอยู่ที่ร้านกาแฟตรงนี้เห็นไหมเนี่ย
อะไร เอาถาดยกมา เพราะเดี๋ยวมาม่าจะต้องใส่ถาดกลับคืน มาม่าดื่มอยู่
Ja, ich tue nur drauf.
อ่ะโซโอเค
Ja, das haben sie noch nicht gefunden. Die haben es zwar hier, aber nur
เขามาม่าจะเอา Apfelschorle เขาเปิดไม่ได้เขาหาที่เปิดไม่เจอ
Ah, so.
Steht da so ein Apfelschorle?
อืม
Ich kann aufmachen.
Ja Ja
Willst du?
อือฮึ ต้องไปสั่งก่อนนะ
Lass dir Zeit.
เอาแก้วนะ Ja.
Der sich verändert. Ne?
Ja.
Ja, findest du nicht auch?
<laughs>
Jetzt da langgelaufen ist.
Ja.
Das könnte so ein Typ sein, 30 Jahre, der
<laughs> Ja.
positiv, meine ich das mal positiv.
Ja.
<laughs>
Ein bisschen
เขาบอกใช่ไหมว่าเขาเปิดไม่ ได้
Ja, sie hat schon gesagt, sie kann nicht aufmachen.
เพราะว่าเขาหานาน10 นาทีเลยนะมันเจมทำยังไง โอ้ย <laughs> เก่งนะ ทำกับอะไรอ่ะลูก ทำกับที่อะไรนะที่เปิด
Feuerzeug. Nur kein flacher, ist rund, aber es geht.
อ๋อ
Ich kann mit allem aufmachen.
Danke schön โอ้ยมาม่าถึงได้เอาของเด็กมา ดื่ม
Ich hab in die Gruppe geschrieben, so, hat der Rewe heute auf oder nicht? Lukas so, ich war schon da. Das ist voll krass. Und ich sag, ich komme nach Arbeit. Ich fahr direkt hierher und ich guck rein.
Ja.
Hab schon direkt beim Metzger Wurst gekauft für mich.
Ja.
Aber ich habe keine Wurst mehr und bevor ich immer diese großen Packungen kaufe,
Ja.
die gehen bei mir mal trocken. Ich esse die schon, aber die
Wird immer weniger,
Und Papa schon aufgeregt, wartet auf mich vor dem Garage.
vom Geschmack her wird es immer weniger, ja. Und zum Schluss sagst du, komm, schmeckt er nicht.
Ja, weil so eine Packung ist ja 200 Gramm. Da habe ich jetzt für mich zum Beispiel nur so 100 Gramm immer so Schenken. Das reicht. Reicht für die Woche.
Ja, aber du willst ja zwei verschiedene haben. Du willst ja nicht nur ein essen und dann nie, also
จากนั้นเจมก็เดินเข้ามานะคะ แล้วเราก็ได้ไปเจอกันที่ร้านกาแฟพูดคุยเมาส์มอยดื่มคุยกันนะคะ ก็เป็นชั่วโมงเลยนะคะทุกคน แล้วก็แยกย้ายแหม่มก็พาลุงเข้าไปเดินในซูเปอร์มาร์เก็ตแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาถึงบ้านก็1 ทุ่มทุกคนเวลาวันนี้หมดไปเร็วมากๆเลยนะคะ1 ทุ่มก็ทำมื้อเย็นต่อค่ะทำมื้อเย็นเสร็จอะไรเสร็จก็ให้แกทาน แล้วแกบอกว่า ฉันรู้สึกไม่ดีอ่ะ ฉันรู้สึกมึนหัว ฉันรู้สึกเหมือนจะอาเจียน ฉันรู้สึกไม่สบายอ่ะ แกกำลังทานอยู่นะคะ แหม่มทำชนิตเซลวันนี้ก็คือแหม่มทำไก่งวง ชุบแป้งทอดทานกับหน่อไม้ฝรั่งนะคะ แหม่มไม่ได้ทำคลิปแล้วก็ไม่มีรูปให้ดูนะคะ เพราะว่ารีบๆทำ แกทานไม่หมดนะ ก็ทานไปนิดเดียวเอง อยู่ๆแกก็ไปนอนเลยรู้สึกไม่ดี สงสัยว่าแกจะตื่นเต้นมากไหมคะทุกคน หรือว่าวันนี้ที่ออกไปเดินเนี่ยคนเยอะ ก็หวังว่าคงไม่ได้ ติด โควิดมาเนาะ แล้วที่เยอรมันตอนนี้นะคะ เขายกเลิกการใส่แมสแล้ว ทุกคนเดินแบบฟรีได้เลย ไม่จำเป็นต้องใส่แมสแล้วไม่บังคับแล้วนะคะ นอกจากเวลานั่งรถไฟรถบัส อันนี้ต้องใส่แมส แต่เข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเข้าห้างเข้าร้านต่างๆเนี่ยเขาไม่บังคับแล้ว ใครจะใส่ก็ใส่ แต่แม่เห็นส่วนมากนะ ประมาณ 80% คนยังใส่แมสอยู่นะคะ แต่ลุงเนี่ย1 ใน 20% นะโอ้ยฉันดีใจมากเลย ฉันไม่ต้องใส่แมส ฉันรำคาญมากๆ เพราะว่า แกรำคาญกับแมส เพราะเอาแว่นเนี่ย เอาไว้ข้างใต้แมส แล้วทีนี้แกหายใจแล้วจะเขาเรียกอะไร มันเป็นฝ้าที่แว่นอ่ะ แกจะมองไม่เห็น แกจะหงุดหงิดกับแมสมาก แล้ววันนี้แกดีใจมากเดินโดยที่ไม่ต้องใส่แมส ส่วนแหม่มไปคู่กันนะ แหม่มใส่แมส ก็ดูแปลกๆ ทานยังไม่เสร็จเลยนะคะ ก็นอนแล้วอะ แหม่มก็ มาพูดคุยเม้ามอยกับเพื่อนๆพี่ๆนะคะ คิดถึง 2 วันแล้วไม่ได้ลงคลิปนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาพูดคุยเม้ามอย แล้วก็อยากจะมาขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะคะสำหรับทุกๆคำอวยพรที่มีให้แหม่มนะคะ อ่านแล้วชื่นใจมากๆเลยขอบคุณมากๆจากใจนะคะ ทุกคน ก็คลิปนี้ก็ทักทายพูดคุยเม้ามอยแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าแหม่มจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังอีก อยากเล่ามากเลยอะ หลงรักผู้ชายอะ หลงรักหลายคนด้วย แต่ละคนน่ารักมากๆเลยอะ คือแบบ ตัดสินใจไม่ถูกว่ารักคนไหนมากที่สุด อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังมาก ดูนะ ช่วงนี้อารมณ์ดี มีผู้ชายมารุมมาตอมมาห้อมมาล้อม แม่มาเล่าคลิปหน้านะคะ ทุกคนว่ามีผู้ชายที่ไหนมารุมมาตอมมาห้อมมาล้อมนะคะ เวลามาเจอแหม่มโอ้ยบางคนก็อยากให้กอด บางคนก็อยากให้หอม น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวมาแชร์ให้ฟังในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวไปดูคุณสามีก่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มแล้วนะคะ ดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงเนาะ คิดว่าอาการตื่นเต้นแหละเนาะ คงไม่ใช่โควิดอะเนาะทุกคนเนาะ ก็หวังว่า คงไม่ใช่เนาะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่องแหม่มกะปิเสมอมานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีให้แหม่มนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆจากใจ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพดีแข็งแรงกันทุกๆคนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ